ดูด่วนๆคลิปนี้ต้องซุยพิเศษให้กับแฟนๆเลยนะครับ อย่างที่ทราบผมเนี่ยได้มาที่สเปนนะครับ มาที่กาตาเฮนานะครับ มาดูมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสเปน หลังจากที่จิมบีกาเตเฮนาเนี่ยเอาชนะบาร์เซโลนาได้ โอ้โห ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับ พอมาถึงที่กาตาเฮนาเนี่ยบรรยากาศดีมาก คลิปนี้ จัดเต็มเลยครับ ผมได้เจอกับมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ นักฟุตซอลทีมชาติไทย แล้วก็พูดได้ว่าตอนนี้มูฮัมหมัดกลายเป็นนักฟุตซอลระดับโลกเต็มๆครับ หลังจากคว้าแชมป์กับจิมบีกาไตเฮนาไปฟังมูฮัมหมัดกันนะครับว่าเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่คว้าแชมป์ เจ้าตัวคิดเห็นยังไง อยู่สเปนเป็นยังไง ไปจัดเต็มเลยครับ ต้องซุยจัดมาให้ ดูด่วนๆครับ อยู่กับเจ้าของแชมป์ฟุตซอลลีกสเปน สวัสดีครับ เม็ดมูฮัมหมัด
สวัสดีครับพี่ต้องสวัสดีครับ
นี่เรามาถึงสเปน เป็นไงน้อง โอ้โห มันเป็นเกมที่ตื่นเต้นนะ ไอเกมที่ชนะบาร์ซ่าสามสองอะ
ใช่ครับขนลุกเลยครับ
ขนลุก <laughs> มันมันคิดไหมว่าจะพลิกกลับมาเกมนั้นอะ
<laughs> ก็
มันโดนนำไปก่อนนะ
มันถามว่าทุกคนก็มีความเชื่อครับว่าจะกลับมาได้อะหมายถึงว่ากลับมาเสมอหรือว่าแล้วก็เป็น
ครับ
extra time อย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วแล้วเม็ดเป็นไง วันนั้นอ่ะมันมีช็อตหนึ่งที่แบบนิดเดียวแล้วไม่เข้านิดเดียว ตอนนั้นใจเป็นไงบ้าง
ใช่ คือผมคิดนะว่าผมลงผมก็ถามว่าใจเป็นไงครับตอนนั้นมันก็เสียขวัญกำลังใจแต่ผมคิดว่าพอผมออกมานอกสนามแล้วผมคิดว่าผมได้พักแล้วผมมี
อ่า
เอ่อใจเย็นลงแล้วไงผมคิดว่าผมลงไปแล้วผมอยากจะทำให้มันได้อะอยากจะ
อืม
ไม่มันไม่ได้แบบเสียขวัญกำลังใจขนาดนั้นนะหมายถึงว่าตอนตอนออกมาพักแล้วอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าถ้ามีโอกาสผมอยากกลับลงไปแล้วก็อยากทำให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า แล้วกลับมาได้ครึ่งหลัง
ใช่ครับ
ไอช่วงเวลาสามสองเป็นไงวะเนี่ยเม็ดโอ้โหมันมันบรรยากาศมันน่าจะโหดตื่นเต้นขนาดนั้นไหม
คือ คือโหบอกผมพูดไม่ออกพูดไม่ถูกเลยผมร้องไห้ผมน้ำตามันไหลออกมาเองเลยอะพี่คือมันเป็นบรรยากาศที่แบบเป็นหนึ่งในเกมที่
เหรอ
ไม่ไม่มีวันลืมในชีวิตอะผมคิดว่าเป็นเกมเนี้ยแม่งสุดสุดสุดจริง
มาตอนแรกคิดว่าเราจะปีแรกแชมป์ลีกสเปนเลยไหม กับทีมเนี้ยจิมบีกาเตเฮน่าเนี่ย
ถามว่า ถามว่าก็หวังครับหวังว่า หวังว่าจะเพราะเพราะว่าในลีกอะมันเจอกันเราเจอกับใครเราก็สู้ได้หมดเรา
อืม
เราที่นี่มันแพ้ชนะกันได้หมดอ่ะหนึ่งถึงแปดเงี้ยครับหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบสองมันแพ้ชนะกันได้หมดอ่ะมันก็
อืม
ถามว่ามันก็หวังอ่ะทุกๆถ้วยที่ลงก็ก็หวังว่าจะต้องเป็นแชมป์อะครับ
แล้ววินาทีที่เราเป็นแชมป์เป็นไงชูถ้วยแชมป์มันไม่ง่ายนะเม็ดกับการที่เรามาค้าแข้งลีกนี้ได้ลงเล่นแถมยังเป็นแชมป์อีก
ใช่ใช่ไม่ง่ายอะถึงผมอยู่บาซ่าผมยังมองว่าผมมันก็ไม่ง่ายที่จะการันตีแชมป์อะครับ
อ่า อ่า
ใช่มัน ผมไม่รู้ว่าชีวิตนี้ผมจะมีโอกาส ได้เอ่อชูถ้วยหรือเปล่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนผมผลักดันผมมามาตรงนี้ครับ
เออ success ในชีวิตยังเป็นแชมป์ลีกสเปนแชมป์ลีกแบบก็นี่คือลีกระดับ top ของโลก
ครับ
ยังยังหวังรายการอะไรไหม
ก็มันก็มียังมีรายการที่ผมยังไม่ได้ก็ยังเป็นแบบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโคปาเดเลโคปาเอสปัญญาสามถ้วยไงผมก็ชีวิตนักฟุตบอลนะก็อยากได้ทุกถ้วยครับอยากแบบทุกๆถ้วยมันก็เป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นประประวัติศาสตร์ประวัติกับตัวเองอยู่แล้วเงี้ยพี่
เออก็ตอนนี้ต้องเป้าก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้อยากได้ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเรานิดเดียวนะ
ใช่ปีที่แล้วก็
ใช่ปะ
ถามว่ามันก็จังหวะบอลนะพี่จังหวะบอลที่เราแบบไปไปโดนเร็วอะไรเงี้ยครับ
เออ แล้วการใช้ชีวิตที่สเปนเป็นไงบ้างเมดตอนนี้ปรับตัวกับที่กาตาเฮนาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมายถึงว่าชีวิตนอกสนามผมอะอยู่กอร์โดบาเมืองมันก็ค่อนค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่
เออ อืมอืม
เรื่องนอกสนามเรื่องอาหารการกินการไปไหนมาไหนอะผมคิดว่าผม พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะ
อืม
ศึกษาอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างอะผมไม่เคยนั่งรถเมล์ผมก็ต้องพยายามศึกษานั่งรถเมล์
อ่า
พยายามดูพยายาม plan ดูที่นี่คือยุโรปมันใช้ชีวิตมันต้อง plan เวลาให้ดี
อ่า
มันจะแบบสายไม่ได้มันจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ครับผมก็พยายามแบบทำทุกอย่างให้แบบเหมือนวัฒนธรรมบ้านเขาเงี้ย
อืม กี่ปีแล้วตอนนี้นะอยู่สเปน
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วก็อยู่ยาวๆภาษาได้หมดยัง
ก็เรียนเรียนตลอดครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบถ้าเกิดแบบว่ามารัวใส่ผมเลยหรือว่ามาอะไรผมก็ยังต้องเอ้ยใจเย็น
อ่า ใจเย็นนะ ก็ยังต้องแบบใช้เวลานะ
ๆ ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยอ่ะ อยากเห็นนักเตะไทยมาไหมนักเตะไทยมาเพิ่มไหม
อยากอยากครับผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับวงการฟุตซอลบ้านเราแน่ๆถ้ามี
อืม
เอ่อนักกีฬาไทยมามาเล่น
อืม
มาผมคิดว่ามันมีแต่ได้อะพี่มาอยู่ตรงนี้มันมัน
เอ่อ
ได้ซ้อมได้เจอบรรยากาศที่เอ่อขับเคี่ยวในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่ดูฟุตซอลลีกสเปนเขาเร็วมากนะเม็ด
เร็วเร็วเร็วพี่ดูในทีวีว่าพี่ว่าเร็วแล้วอะพี่ลองลงไปสนามเลย
เออ พี่อยากดูสนาม มันโคตรเร็วคือแบบพลาดปุ๊บคือเสียพลาดปุ๊บคือโดนทำไม่ได้คือโดนผมมันเร็วจริงนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับมันเร็วเร็วมากๆจริงๆครับ
แต่ก็ทำทำให้เม็ดเองในตอนนี้ก็โอ้โห
มัน
เรียกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ก็ใช่ผมก็คิดว่าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมไหมผมมาอยู่กับเอ่อสภาพแวดล้อมที่มันแบบอย่างนี้ทุกวันนะพี่มันก็
อืม อืมอืม
ค่อยๆซึมซับค่อยๆซึมซับไปอะ
อืม โอเคขอบคุณเม็ดมาก
ขอบคุณครับ
สุดยอด นอกจากคุยเรื่องของฟุตบอลเต็มๆแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมฟังในคลิปนี้ครับ มูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับเจ้าเม็ดเผยถึงเบื้องหลังที่จะทำให้ทุกคนอึ้ง ว่าการที่เขาเนี่ย มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย เขามาได้ยังไงต้องฟังต้องฟังรอดูเลย นักฟุตซอลไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่ได้แชมป์ลีกสเปนแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาอยากเปิดเผยว่าการที่เขามาประสบความสำเร็จตรงนี้ได้เกิดจากใครใครเป็นคนปลุกปั้นใครเป็นคนฝึกสอนคุณมา
ก็เป็นพี่ป๋องกำพลครับ
อ่าพี่หวังกพล
เขาใช่ครับตอนเด็กนี่คือเขาก็สอนผมแปรบอลสอนผมวิ่งลอดใต้ท้องหมา
โอ้โห
สอนผมเอ่อเตะมุมแล้วก็วิ่งเข้าไปโหม่ง
เอ้ยแฟนคลับนี่หว่า
แสดงว่า
ดูนี่หว่า
แสดงว่าพี่ป๋องเป็นคนแล้วที่ว่าพี่ป๋องเนี่ยวิ่งรอบสเปนนี่เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงครับ คือเขาวิ่งรอบสเปนใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงครับ
ไม่เกินสองชั่วโมง
ใช่ครับ
เป็นไงฟังแล้วเป็นไงครับก็น่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ฟุตบอลฟุตซอลได้แล้วกันนะครับแต่ต้องยอมรับว่ามูฮัมหมัดอุสมานมูซาน้องเขาเป็นนักฟุตซอลที่ทัศนคติดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นระดับโลกไปแล้วมาอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมแต่มูฮัมหมัดมาเนี่ยเขาทำงานหนักบ้างนะครับคือเขามาอยู่จิมบีกาไตเฮน่าเนี่ยนี่คือทีมระดับท็อปของลีกสเปนผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดเปรียบเป็นลาลิก้าสเปนฟุตบอลใหญ่เนี่ย อ่ะเขาจะมีบาร์ซ่ามาดริดมีแอตเลติโกมาดริดใช่ไหมที่ลุ้นแชมป์กันซึ่งสำหรับฟุตซอลเนี่ยมันก็จะมีอ่ะบาร์เซโลนาอินเตอร์บาวิสตาแล้วก็มีเนี่ยแหละจิมบีกาไตเฮนาจิมบีกาไตเฮนาก็เหมือนแอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งมูฮัมหมัดมาเนี่ยไม่ง่ายที่จะได้ลงเล่นไม่ง่ายที่จะได้มาไม่ง่ายที่จะยิงประตูและไม่ง่ายที่จะเป็นแชมป์แต่สุดท้ายมูฮัมหมัดอุสมานมูซาต้องยอมรับว่า น้องเขาสุดยอดครับขยันตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเท แล้วสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จ เก่งจริงครับมูฮัมหมัดยอมรับจากใจเลยนะครับปรบมือให้กับมูฮัมหมัดเดี๋ยวจะมีคลิปสุด exclusive ให้ดูอีกเยอะเลยนะรอติดตามเลยต้องซุยนะครับทั้งไปชมสนามแล้วก็ไปเที่ยวกับมูฮัมหมัดในสถานที่ต่างๆของกาไตเฮนาก็รอดูแล้วกันแล้วก็คลิปนี้ผมได้คุยกับบอสไตนะครับประธานของไอมาเน่ผู้อยู่เบื้องหลัง ดีลของมูฮัมหมัดที่ผลักดันจนได้มาเล่นที่สเปนแล้วก็คว้าแชมป์ ซึ่งบอสไตเนี่ยผมเป็นคนที่รักในกีฬาฟุตซอลและอยากจะพัฒนาฟุตซอลไทยให้ก้าวไกลไปไกลให้ได้มากที่สุดนะครับไปฟังกันแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะผลักดัน นักฟุตซอลไทยมาเล่นที่สเปนอีกไปฟังกันครับ คุณต่ายครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกแรกที่ เห็นมูฮัมหมัดที่เราแบบ support มาไอมาเน่ support มา
อ่า
มาคว้าแชมป์ลีกสเปนอะ
ถูกเอ่อต้องบอกว่าตอนที่เม็ดแข่งนะครับ พวกเราก็อยู่บนเครื่องเนาะ สามพันกว่าฟุตเหนือทะเลบินตามหาเม็ดสุดชีวิตที่เราพยายามกันมา
ครับ
ก็บนในใน เครื่องบินเนี่ยเราก็มีอินเทอร์เน็ตใช้แค่ตามข่าวอย่างเดียว
อ่า
นะพอตอนแรกก็บอกว่า โอ้โหสองหนึ่งเหลือนาทีเดียวจบละเราคงได้ไปบาร์เซโลนากันแน่เลย
เออ อ่าอ่า
โอ้พอเข้าห้องน้ำออกมาเท่านั้นแหละ โหกลายเป็นสามสองไม่ถึงหนึ่งนาที
อ่า
อยากกรี๊ดแต่ทุกคนหลับหมดเครื่องเลย ไม่รู้จะกรี๊ดยังไง
อ่าคิดไม่ได้
หน้าแดงหน้าแดงอยากกรี๊ดมาก
อ่า
โอ้แต่แบบว่าปลื้มอะครับ
อ่า
อันดับแรกนะต้องบอกว่าปลื้มแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าประทับใจนะครับแล้วก็อย่างที่พยายามผลักดันเบ็ดมาตลอด
ครับ
สามสี่ ปีมาเนี่ย ก็เมื่อวานนี้ถือว่าหายเหนื่อย ต้องยอมรับว่าหายหายเหนื่อยจริงๆหายเหนื่อยจริงๆครับ
หายเหนื่อยนะ อืมอืม แล้วคิดไหมว่า เม็ดจะมาถึงจุดนี้ได้ เป็นแชมป์คือมาจิมบีได้เล่นนี่ว่ายากนะคุณไต่
โอ้ ถูก
แต่ได้เล่นและที่สำคัญได้เป็นแชมป์ด้วยอ่ะ
โอ้ยสำหรับเม็ดผมมั่นใจตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วมั่นใจว่าเม็ดทำได้
อ่า อ่าอ่า
นะตอนนี้จริงๆเม็ดตอนนี้ได้แชมป์ลีกสเปนละ
อ่า
เราก็ยังมั่นใจว่าเม็ดจะต้องคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกให้ได้
อ่าอันนี้คือเป้าหมายใหม่
อันนี้เป้าหมายใหม่อันนี้คือมั่นใจจริงๆว่าเม็ดสามารถทำได้
อ่า
นะครับเราเราเอาจริงๆปีหน้าเม็ดทำได้แน่นอนนะ
ได้ โอ้โห
ผลักดันตามเม็ดจะได้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่เราละ
อ่า
มันอยู่ที่กำลังใจทั้งเมืองไทยว่าจะให้เม็ดได้แค่ไหน
ครับ
นะครับก็ต้องฝากแฟนคลับของเม็ดด้วยนะครับแฟนคลับของไอมาเน่แฟนคลับของฟุตซอลเมืองไทยทั้งหมดนะครับว่าช่วยผลักดันน้องนะครับให้กำลังใจน้องนะครับ
อืม ฮะ อืม
นักกีฬาทุกคนนะครับก็มีผิดพลาดกันได้นะครับเรื่องผิดพลาดก็ปล่อยผ่านไปช่วยให้กำลังใจกันดีกว่าผลักดันคนไทยคนเดียวนะครับณเวลานี้นะคนไทยคนเดียวณเวลานี้
ครับ อืม อ่า แสดงว่าเดี๋ยวไม่มี
ให้ถึงจุดฝั่งฝันให้ได้
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าอีกหน่อยเดี๋ยวมี
ไอมาเน่เคยทำให้ผิดหวังเหรอ
เอออันเรื่องจริงอ่ะไอมาเน่ support นะฟุตซอลไทยดีมากนะถ้าใครได้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวไอมาเน่จะมีอีกข่าวใหญ่ด้วย
ถูกครับ
ที่สเปนใช่ไหมครับ
ถูกครับก็จะว่าเป็นข่าวใหญ่ก็ถือว่าใหญ่
ใหญ่
ใหญ่เนาะว่าใหญ่เนาะเออเราก็ติดตามดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเปิดเปิดทีเดียวเปิดกับพวกเรานี่แหละอยู่กันที่นี่แหละเดี๋ยวทุกคนได้รับรู้แน่นอน
ใหญ่ใหญ่ตลมใหญ่ ติดตาม อ่า ได้ได้ ครับผม
นะครับเดี๋ยวก็วันสองวันนี้ก็น่าจะได้รับรู้กันละ
อืม
ตามให้ดีตามทั้งไอมาเน่ตามทั้งเพจหลายๆเพจของทุกคน
ครับ ครับ
รับรองว่ามีอะไรให้คนไทยแปลกใจกันอีกแน่นอนชัวร์
ครับผมขอบคุณคุณไต่นะครับโอ้โหที่พา
ครับยินดีครับยินดีครับ
ต้องซุยแล้วแฟนๆแห่งสปอร์ตได้มาเห็นบรรยากาศได้เห็นมูฮัมหมัดคว้าแชมป์แล้วมาเยี่ยมชมสนามจิมบีกาตาเฮนาซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ขอขอบคุณไอมาเน่จริงๆนะครับที่พาต้องซุยมาเปิดประสบการณ์สุด exclusive ที่ประเทศสเปนโหดูแลอย่างดีมากแล้วก็ได้เจออะไรหลายๆอย่างที่ดีมากถึงจะกลับเอาไปเล่าให้ฟังอีกนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับต้องซุยด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ